เอ้าสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้
เอ่อรู้สึกไงบ้างครับหลังจากโดนโกงวันนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับ
น้องส้มน้องส้มเอาตังค์
อ่ะวิดีโอครับวิดีโอ
เอาตังค์
ครับ
มากเลย
รู้สึกยังไงครับหลังจากโดนซอกกาวโกงวันนี้ครับผม
อยู่ที่หนูมา
พูดได้เลยครับพูดได้เลย
ปล่อยมันเถอะไอ้เพราะว่ามันมาชนะมาห้าหกนัดละ
โอเคโอเคใจดียอมได้
ไลแมนนะเขาบอกเลยว่าโคตรโกง
ไอ้เหี้ยกรรมการเหี้ยควรพัฒนาบอลไทยอ่ะคนพัฒนา
รู้สึกยังไงบ้างครับพูดได้เลยครับ
พูดไม่ออกครับผม ยกนิ้วให้อย่างเดียว ยกนิ้วให้อย่างเดียว ยกกลับหลังครับ
โอเคครับผมอ้าวโทรศัพท์หาย
สองคนหนักมากฝากใครไว้ฝากใครไว้
มาได้ฝากใครไว้โทรศัพท์หาย
มัน
รู้สึกไงครับอ่ะพูดเลยพูดได้เลย
มันเสมอมาแล้วมันเสมอมาห้านัดแล้วปล่อยมันชนะเพราะความโกงกับปล่อยมัน
วันนี้เปิดยาวมาฝาก
แค่นั้นแหละปล่อยมันปล่อยมัน ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก ผมขับรถจากชลบุรีแล้วน่ะ มาจากชลบุรีแล้วน่ะ
เอาเวลาเจอกันแล้วเจอกันแล้วเจอกันเนาะ รู้สึกไงครับพี่รู้สึกไงครับวันนี้วันนี้วันนี้โดนโกงรู้สึกไงบ้างครับผม ดีใจไหมครับดีใจไหมครับภูมิใจไหมครับ โชคดีครับเจอกันเจอกันครับ
วันนี้วันนี้เอาฝากไข่มุกไปจับมาได้มันเมา
อ้าวเจอไหมเนี่ยเจอไหมเนี่ย
ฝากคนคน
โทรละ
สำคัญความรู้สึกครับรู้สึกยังไงครับหลังจากโดนซอกกาวโกงวันนี้ครับรู้สึกไงบ้างครับผม
เซ็งครับ
น่าเกลียดนะครับน่าเกลียด
น่าเกลียดโคตรภูมิใจเลย
น่าเกลียด รู้สึกเป็นไงบ้างครับผมหลังจากโดนโกงวันนี้ครับผมรู้สึกไงบ้างครับผม
พูดไม่ออกเลย แสบ
รู้สึกว่า
แสบได้ใจ
มันได้ยังไงอย่างเงี้ยมันโดนยังไงใบแดงไง
จุดโทษยังไงโดนยังไงผมยังงงกว่านะครับผม ใครยังไม่สัมภาษณ์บ้างครับใครยังไม่สัมภาษณ์บ้างครับ สัมภาษณ์ใครยังไม่สัมภาษณ์บ้างครับ รู้สึกยังไงครับสัมภาษณ์ไปยังสัมภาษณ์ไปยัง
ยังครับพี่
รู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากโดนโกงวันนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับผมขอเต็มที่ครับเต็มที่เต็มที่
พูดถึง
เต็มที่
ภูมิใจฟอร์ม
ค่อยไปเอาคืนในบ้านพี่ค่อยไปเอาคืนในบ้าน
รอในบ้านเจอกันพี่
เจอไปแล้วเจอไปแล้วปีหน้าเนาะปีหน้าเนาะ อ่าพูดพูดได้เต็มที่ครับพูดได้เต็มที่พูดได้เต็มที่ อ่าสัมภาษณ์ไปยังครับสัมภาษณ์ไปยังเอ้าทีมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ทีมเดียวกัน
มาไทยเอาเด้อ
ลืมอะไรกันครับ
ขวดเด้อ
ชิบหายแล้วโกงลืม
อีเท่าอีเท่า
นี่เง่า อย่ามากะ
สัมภาษณ์อีกนิดนึงไหมครับสัมภาษณ์อีกนิดนึงครับ
อารมณ์เสีย
มีอะไรพูดไหมครับมีอะไรพูดไหม
ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเดี๋ยวจะไปฟ้องร้องก่อน
คำสิเบ้า